Changemaker Library.
วันนี้ Changemaker Library EP 53 เรามาเข้าเรื่องบทที่ 7 ของตำราพิชัยสงครามซุนวู บทนี้ชื่อว่า Maneuvering หรือแปลเป็นไทยง่ายๆว่า การเคลื่อนทัพ จริงๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องกองทัพ แต่คือการเคลื่อนตัว เคลื่อนทีม เคลื่อนองค์กรให้ไปข้างหน้า
ใช่เลย เพราะซุนวูเขียนเรื่องสงคราม แต่เราสามารถเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยเฉพาะการทำงานร่วมกันกับคนเยอะๆ ซึ่งถ้าใครเคยทำโครงการใหญ่ๆ จะรู้ว่ามันเหมือนเคลื่อนกองทัพจริงๆ
เริ่มจากข้อ 1 ซุนวูบอกว่า แม่ทัพจะเริ่มเคลื่อนไหวได้ ก็ต่อเมื่อได้รับเป้าหมายที่ชัดเจนจากเบื้องบน หมายถึงว่าก่อนเราจะลงมือทำอะไรใหญ่ ๆ เราต้องกำหนดทิศทางหรือเป้าหมายหลักให้แน่ชัดก่อน ไม่ใช่อยู่ๆจะลุกมาทำโดยไม่มีเป้าหมาย
ใช่ เหมือนเวลาที่เราทำงาน เราต้องรู้ว่าภารกิจหลักคืออะไร ไม่งั้นจะพากันหลงทางหมด เป้าหมายต้องมาชัดเจนก่อนการลงมือ
ต่อมาข้อ 2 บอกว่าพอรวบรวมกำลังพลมาได้แล้ว ต้องทำให้ทุกคนเข้ากันได้ ผสานกันให้ลงตัว ไม่งั้นกองทัพก็มั่ว อันนี้ชัดมากเลยในชีวิตจริง เพราะทีมที่เก่งแต่ไม่เข้ากันก็ไปไม่รอด
จริงเลย การทำงานกลุ่ม ถ้าใครเคยเจอเพื่อนที่เก่งมากแต่ไม่ยอมฟังใคร สุดท้ายก็ไม่ work มันไม่ใช่ว่ามีคนเก่งที่สุดแล้วจะชนะ แต่คือการทำให้คนหลายแบบมารวมกันได้เหมือนวงออเคสตรา
แล้วก็มาถึงข้อ 3 กับข้อ 4 ซุนวูบอกว่าการเคลื่อนทัพเชิงยุทธวิธีเป็นเรื่องที่ยากที่สุด เพราะมันไม่ใช่แค่เดินตรงไปหาศัตรู ความยากคือการพลิกสถานการณ์ให้เป็นประโยชน์ อย่างเช่น ถ้าเรายอมเดินอ้อมไกลกว่า แต่ใช้กลยุทธ์ล่อให้อีกฝ่ายออกไปทางอื่น สุดท้ายเรากลับไปถึงเป้าหมายก่อน แบบนี้แหละที่เขาเรียกว่า ใช้ทางอ้อมให้กลายเป็นทางตรง
ฟังดูเหมือนวิชาศิลปะการอ้อมใช่ไหม มันคล้ายการใช้ทางอ้อมเพื่อให้ได้ผลลัพธ์จริง ๆ ยกตัวอย่างเช่น เวลาเราอยากทำธุรกิจแล้วเจอคู่แข่งที่ทุนหนากว่า ถ้าเราไปชนตรงๆ ก็แพ้แน่ แต่ถ้าเราอ้อม เช่น เน้นตลาดเล็กก่อน เขาอาจยังไม่สนใจ แต่เราก็สร้างฐานได้ก่อน
ใช่เลย การอ้อมแบบนี้คือการวางแผน มันไม่ใช่การโกง แต่คือการมองไกลกว่าคนอื่น
แล้วก็ข้อ 5 ก็บอกว่าการเคลื่อนทัพกับกองทัพที่มีวินัยมันได้เปรียบ แต่ถ้าเป็นฝูงชนที่ไร้ระเบียบกลับอันตรายมาก ตรงนี้สอนชัดเลยว่า ทีมที่ไม่มีระบบ ไม่มีกติกา ต่อให้มีคนเยอะก็ไม่มีค่า
ใช่ ผมว่ามันคือการเตือนว่าจำนวนไม่ใช่คำตอบ ถ้าเรามีทีมงานเยอะ แต่ไร้ระบบ ไร้วินัย จะกลายเป็นปัญหาใหญ่ ตัวอย่างก็เช่น เวลามีงานอาสาสมัคร ถ้าไม่แบ่งหน้าที่ชัด ทุกคนก็จะวุ่นวายทำให้เหนื่อยมากกว่า ทีนี้มาดูต่อที่ข้อ 6 ถึงข้อ 10 ซุนวูพูดถึงการเดินทัพว่า ถ้าเราส่งกองทัพใหญ่เคลื่อนพลอย่างรีบร้อน เพื่อแย่งความได้เปรียบ ส่วนมากจะไปไม่ทัน แต่ถ้าส่งกองเล็กๆ ไปเร็ว ก็ต้องทิ้งเสบียง ทิ้งสัมภาระ ซึ่งสุดท้ายก็อันตราย
ใช่เลย ถ้าเปรียบกับชีวิตจริง มันก็คือการวิ่งเร็วเกินไป โดยไม่คิดให้รอบด้าน เหมือนเวลาเริ่มธุรกิจแล้วทุ่มเงินหมดหน้าตัก โดยไม่เก็บทุนสำรองหรือเสบียงไว้ สุดท้ายก็หมดแรง หมดทุน แล้วไปไม่ถึงเป้าหมาย
ข้อ 7 ถึงข้อ 9 เขายกตัวอย่างชัดมาก เช่น ถ้าเดินทางหักโหมแบบไม่พัก เดินทางไกลเกินไป คนที่แข็งแรงก็ไปถึงก่อน แต่คนที่เหนื่อยล้าก็จะหลุดไปเรื่อยๆ สุดท้ายกองทัพที่ไปถึงจริงๆ อาจเหลือแค่เศษเสี้ยวเดียว
มันก็เหมือนการวิ่งมาราธอนนั่นแหละ ถ้าออกตัวแรงเกินไปวิ่งเต็ม speed ตั้งแต่กิโลแรก ๆ สุดท้ายก็หมดแรงกลางทาง วิ่งไม่ถึงเส้นชัย แต่ถ้าวิ่งแบบคุมจังหวะไปเรื่อยๆ ถึงจะช้าหน่อย แต่ไปได้ครบทุกกิโล
ถูกต้องเลย แล้วข้อ 11 เขาย้ำว่า กองทัพถ้าไม่มีเสบียง ไม่มีฐาน ไม่มีเส้นทางสนับสนุน ก็คือพังหมด ต่อให้ทหารยังอยู่ แต่ไม่มีของกิน ไม่มีของใช้ก็จบ
ถ้าเทียบกับชีวิตสมัยนี้ก็คือถ้าเราไม่มีระบบสนับสนุน เช่นไม่มีเงินสำรอง ไม่มีข้อมูล ไม่มีเพื่อนร่วมทีมที่ช่วย support สุดท้ายงานก็ไปไม่รอด ต่อให้เรามีความสามารถส่วนตัวก็ตาม
ต่อไปข้อ 12 พูดว่าเราไม่ควรไปเข้าพันธมิตร โดยที่ไม่รู้เจตนาของเขา อันนี้คือบทเรียนชัดๆ ในชีวิตจริงเลยนะ เวลาเราจะร่วมงานกับใคร ต้องรู้ว่าเขาคิดยังไง ไม่ใช่แค่เห็นแก่ผลประโยชน์ระยะสั้น
จริงมาก หลายคนพลาดเพราะรีบไปจับมือกับใครก็ไม่รู้ สุดท้ายอีกฝ่ายมีแผนแอบแฝง เราก็เลยโดนหลอก ดังนั้นจะร่วมมือกับใคร ต้องดูให้ชัดว่าเขาตั้งใจทำอะไรจริง ๆ เป้าหมายของเขาไปทางเดียวกับเราหรือเปล่า
ข้อ 13 ก็บอกว่า แม่ทัพต้องคุ้นเคยกับสภาพพื้นที่ ภูเขา ป่า หนองน้ำ บึง อะไรพวกนี้ ในปัจจุบันมันก็คือการรู้จักสนามจริง รู้จักบริบท เช่น ลงไปทำงานในพื้นที่ ต้องเข้าใจคน เข้าใจชุมชน ไม่ใช่แค่มองจากบนโต๊ะ บนหอคอยงาช้าง
ใช่เลย ถ้าเปรียบกับชีวิตจริง มันก็คือการรู้จักสนามจริง รู้จักบริบท เช่นลงไปทำงานในพื้นที่ ต้องเข้าใจคน เข้าใจชุมชน ไม่ใช่แค่มองจากบนโต๊ะ บนหอคอยงาช้าง
ใช่เลย เหมือนนักการเมืองหรือนักพัฒนา ถ้าไม่เคยไปเจอชาวบ้านจริง ๆ ก็คงไม่เข้าใจปัญหาที่แท้จริง และเวลาตัดสินใจอะไรก็อาจจะพลาดหมด เพราะข้อมูลที่มีมันไม่ตรงกับความจริง
และข้อ 14 บอกว่า ถ้าเราไม่ใช้คนนำทางท้องถิ่น ก็จะพลาดโอกาสที่จะได้เปรียบจากธรรมชาติ อันนี้ผมว่ามันคือบทเรียนเรื่องต้องฟังคนในพื้นที่ เพราะคนที่อยู่ตรงนั้นเขารู้จริง
ใช่ เหมือนการทำโครงการในต่างจังหวัด ถ้าเราไม่ฟังคนในชุมชน ก็จะทำอะไรที่ไม่เข้ากับเขา สุดท้ายก็โดนต้านมากกว่าได้รับการสนับสนุน เข้าสู่ช่วงต่อไปนะ ซุนวูบอกในข้อ 15 ว่า ในสงครามต้องรู้จักใช้เล่ห์กลหรือการพรางตัว พูดง่ายๆ คือ อย่าเปิดไพ่หมดตั้งแต่แรก
ใช่ แต่เราไม่ควรเข้าใจผิดว่าเล่ห์กลคือการหลอกลวงแบบเลวร้าย จริง ๆ มันคือการวางแผนให้รอบคอบ รู้ว่าจะเปิดอะไรให้คนอื่นเห็น และเก็บอะไรไว้เป็นความลับเพื่อสร้างความได้เปรียบ
แล้วข้อ 16 บอกว่า การจะรวมกำลังหรือแบ่งกำลังขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ฟังดูง่าย แต่ในชีวิตจริง มันคือศิลปะของการตัดสินใจเลยนะ บางครั้งเราต้องรวมพลังเต็มที่ แต่บางครั้งก็ต้องกระจายงานออกไป
ใช่เลย อย่างเวลาเราทำโปรเจกต์ บางทีเราต้องให้ทุกคนมารวมกันโฟกัสที่งานเดียวเพื่อให้เสร็จ แต่บางทีถ้างานมันเยอะก็กระจายกันทำคนละส่วน แล้วค่อยประกอบกลับมา มันขึ้นอยู่กับเวลาและเป้าหมายจริง ๆ
จากนั้นข้อ 17 ถึง 19 จะใช้ภาพเปรียบเทียบที่สวยมาก เช่น ให้ความเร็วเหมือนลม ความแน่นเหมือนป่า ความดุดันเหมือนไฟ ความมั่นคงเหมือนภูเขา และให้แผนลึกลับมืดเหมือนกลางคืน แต่เวลาเคลื่อนที่ต้องลงแรงเหมือนสายฟ้า
อันเนี้ยแหละที่ทำให้ตำราซุนวูยังทันสมัยอยู่ เพราะเขาสอนด้วยภาพที่เข้าใจง่าย เวลาเรานึกถึงลม ป่า ไฟ ภูเขา สายฟ้า มันกลายเป็นสัญลักษณ์ที่จำได้เลยว่า เวลาเราจะทำอะไร ต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเร็ว ควรหนักแน่น ควรลึกลับ หรือควรโจมตีฉับพลัน
แล้วข้อ 20 ก็บอกว่า เวลามีผลประโยชน์หรือความสำเร็จเกิดขึ้น ไม่ว่าจะจากงานที่ทำหรือโครงการที่ชนะ ต้องแบ่งให้กับทุกคนในทีม ไม่ใช่เอาเข้าตัวเองหมด เพราะความสำเร็จไม่ได้เกิดจากคนเดียว แต่เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจ
ใช่เลย นี่คือบทเรียนสำคัญสำหรับผู้นำ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าทีม ผู้บริหารหรือใครก็ตาม ถ้าอยากให้ทีมจงรักภักดี ต้องให้เครดิต ให้ผลประโยชน์กับลูกทีม ไม่ใช่กวาดเข้ากระเป๋าเอง
ข้อ 21 ย้ำว่าต้องคิดไตร่ตรองก่อนทำทุกครั้ง ไม่ใช่รีบลงมือโดยไม่วิเคราะห์ ฟังดูง่ายๆ แต่หลายคนก็พลาดตรงนี้
จริงมาก หลายครั้งเรารีบตัดสินใจเพราะอารมณ์ หรือเพราะอยากเอาชนะเร็วๆ สุดท้ายกลับเสียมากกว่าได้ ดังนั้นการหยุดคิดก่อนลงมือ คืออาวุธลับที่ทำให้เราได้เปรียบ
แล้วข้อ 22 บอกว่า คนที่ชนะคือต้องรู้จักศิลปะของการอ้อมหรือการเบี่ยงเบน ซึ่งก็คือการใช้ความฉลาดไม่ใช่ใช้แรงไปชนตรงๆ
ใช่ เพราะถ้าเราไปตรงๆตลอดเวลา มันก็ง่ายที่อีกฝ่ายจะอ่านเกมออก แต่ถ้าเรารู้จักพลิกแพลง เขาก็จะตั้งรับไม่ทัน
ต่อไปข้อ 23 ถึง 25 เป็นเรื่องของการสื่อสารในกองทัพ เขาบอกว่า เวลาสู้รบ เสียงพูดไม่ดังพอ จึงต้องมีกลองและค้อง และสายตาคนก็มองไม่ชัดพอ เลยต้องมีธงและป้าย เพื่อทำให้กองทัพเคลื่อนพร้อมกัน
อันนี้ถ้าเทียบกับปัจจุบันก็เหมือนการมีระบบสื่อสารกลาง เช่นใช้ไลน์กลุ่ม ใช้ประกาศ ใช้ป้ายบอกทาง หรือระบบซอฟต์แวร์ที่ทีมทุกคนเห็นตรงกัน ถ้าไม่มีแบบนี้แต่ละคนก็ทำกันไปคนละทาง
ข้อ 26 ถึงข้อ 28 ซุนวูพูดถึงการสู้รบทั้งกลางวันและกลางคืน บอกว่าต้องใช้สัญญาณไฟ กลอง ธง ให้เหมาะกับเวลาเพื่อให้กองทัพเคลื่อนพร้อมกัน และยังบอกด้วยว่า ขวัญกำลังใจของทหารจะเปลี่ยนไปตามเวลา ตอนเช้ากระปรี้กระเปร่า ตอนเที่ยงเริ่มอ่อนแรง ตอนเย็นอยากกลับบ้าน
ฟังแล้วมันไม่ใช่แค่กองทัพนะ มันคือมนุษย์ทุกคนเลย เราก็เหมือนกัน ตอนเช้าเรามีพลังเต็มที่ ตอนบ่ายเริ่มเหนื่อย ตอนเย็นอยากพัก ถ้าเรารู้จักเลือกเวลาทำสิ่งสำคัญ ตอนที่เรามีพลังที่สุด เราก็จะมีโอกาสสำเร็จมากกว่า
ข้อ 29 ก็บอกว่า แม่ทัพที่ฉลาดจะไม่บุกตอนที่อีกฝ่ายกำลังสดใหม่ แต่จะรอจังหวะที่เขาล้าและเริ่มอยากกลับค่ายแล้ว นี่คือศิลปะของการอ่านจังหวะ อ่านอารมณ์
ใช่เลย มันคือบทเรียนเรื่อง อย่าสู้ตอนที่อีกฝ่ายพร้อมที่สุด แต่ให้รอเวลา ใช้ความอดทน ไม่ให้อารมณ์มานำ เพราะถ้าเราใจร้อน เราอาจไปชนตอนที่เขากำลังแข็งแรงเต็มที่
ข้อ 30 และ 31 ย้ำว่าเราต้องสงบและรอให้อีกฝ่ายวุ่นวายเอง ต้องเป็นฝ่ายอิ่มในขณะที่อีกฝ่ายหิว ต้องอยู่ใกล้เป้าหมายตอนที่เขายังห่าง ศิลปะตรงนี้คือการรักษากำลังของเรา และใช้ความเหนื่อยล้าของอีกฝ่ายให้เป็นประโยชน์
ฟังแล้วเหมือนกลยุทธ์การใช้พลังงานนะ ถ้าเราไม่เปลืองแรงโดยไม่จำเป็น เราก็เก็บแรงไว้ใช้ตอนสำคัญ ในขณะที่อีกฝ่ายหมดแรงไปก่อน
แล้วข้อ 32 ถึง 35 เป็นคำเตือนชัดเจนว่า อย่าโจมตีตอนที่อีกฝ่ายจัดทัพพร้อม อย่าไล่ตามศัตรูที่ทำทีหนี อย่าไปกินเหยื่อที่เขาล่อไว้ และอย่าไปรบกับกองทัพที่กำลังกลับบ้าน
นี่มันเหมือนคำสอนเรื่องชีวิตเลยนะ ว่าอย่าไปหลงกล อย่าไปทำอะไรตามอารมณ์ อย่าโลภเกินไป ถ้าเห็นเหยื่อก็อย่ารีบคว้า เพราะมันอาจเป็นกับดัก
แล้วข้อ 36 บอกว่า ถ้าล้อมศัตรูต้องเปิดทางให้ออกบ้าง อย่ากดดันจนอีกฝ่ายไม่มีทางไป เพราะถ้าเขาหมดหนทาง เขาจะสู้แบบเอาตาย
นี่คือการสอนให้เราเห็นใจคน แม้แต่ในสงคราม ถ้าเราบีบอีกฝ่ายมากเกินไป มันจะอันตรายกับเราด้วย เวลาเรามีข้อขัดแย้งในชีวิตจริงก็เหมือนกัน อย่าทำให้อีกฝ่ายจนมุม จนเขาไม่เหลือทางเลือกเลย
และข้อ 37 ก็ปิดท้ายว่า ทั้งหมดนี้คือศิลปะแห่งสงคราม แต่สำหรับเราในยุคปัจจุบันมันไม่ใช่เรื่องรบพุ่งแล้วนะ แต่คือศิลปะของการใช้ชีวิต การทำงาน การเจรจา ที่ต้องอาศัยสติ ความสุขุม และการควบคุมอารมณ์
และถ้าเอามาใช้ในชีวิตจริง ทุกคนสามารถเป็นแม่ทัพของตัวเองได้เลยนะ ไม่ว่าจะในงาน ครอบครัว หรือชุมชน ขอแค่เราเข้าใจจังหวะ เข้าใจคน และไม่ปล่อยให้อารมณ์ครอบงำ
ใช่ครับ นี่แหละคือสาระจากบทที่ 7 Maneuvering ของตำราพิชัยสงคราม ของตำราพิชัยสงคราม
ขอบคุณที่ติดตามฟัง Changemaker Library ห้องสมุดสำหรับผู้สร้างการเปลี่ยนแปลง วันนี้เราสองคน ภูและดาว คงต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Changemaker Library.